สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีมังกรในเดือนธันวาคมนะครับ ชาวราศีมังกรดวงของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ผมจะดูทั้งหมด สิบสอง ใบเป็นในรูปแบบจักรราศีนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งตนุ ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดถ้วย ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งกรุมพะ ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบ ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งสหชะ ไพ่ขึ้นเป็นแปดเหรียญ ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งพันธุ ไพ่ขึ้นเป็นแปดดาบ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งปุตตะ ไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญ ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งอริ ไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งไม้ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งปัตตนิ ไพ่ขึ้นเป็นสามเหรียญ ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็น Temperance ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งสุภะ ไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วย ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งกัมมะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญ ตำแหน่งที่สิบเอ็ด ตำแหน่งลาภะ ไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญ ตำแหน่งที่สิบสองนะครับ ตำแหน่งวินาศ ไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งถ้วย มาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับ ของชาวราศีมังกรในเดือนธันวาคมนะครับ ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดนะครับ พลังงานจะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระพรหมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณในเดือนธันวาคมนี้ครับ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประเภทเกี่ยวข้องกับการสรรสร้างนะ การปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้หรือเกี่ยวกับความรู้นะครับ จะเป็นได้ทั้งพระพรหม พระพิฆเนศ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หรือเทพที่เป็นเรื่องของการการเรียนรู้การสรรสร้างการปกปักรักษาก็จะทำให้ส่งเสริมนะดวงชะตาของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ชาวราศีมังกรนะครับ อันดับหนึ่งที่โดดเด่นนะในเดือนธันวาคมนี้เป็นในเรื่องของ ความรักนะครับอันดับหนึ่งเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักไพ่ขึ้นเป็นสามเหรียญนะในตำแหน่งของปัตตนินะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างมีความเนื้อหอมนะมีเสน่ห์มีนะมีตามีคนดึงดูดเข้าหานะครับมีคนดึงดูดให้รู้สึกนิยมชมชอบนะดึงดูดให้เอ่อเข้าใกล้ใครแล้วเนี่ยเออมีแต่คนรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขอยากจะพูดคุยอยากจะเจรจาอยากจะทำความรู้จัก ซึ่งในตำแหน่งของปุตตะนะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญนะครับปุตตะคือรักครั้งใหม่นะความรักดีๆเข้ามามีความรักแบบ สร้างความสนุกสนาน puppy love สร้างความสุขนะมันเหมือน สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวคุณได้ด้วยครับคุณไม่คิดอะไรมากนะไม่คิดในเรื่องของอดีตรักเก่าเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะเป็นเรื่องของการสร้างพลังงานดีๆน้อมรับพลังงานดีให้กับตัวคุณรวมไปถึงนะครับคนที่มีคู่เนี่ยยิ่งขึ้นตำแหน่งของปัตตานีเป็นสามเหรียญเนี่ย บ่งบอกในเรื่องของการพูดคุยการให้กำลังใจการพูดคุยการ support จิตใจเจอเรื่องทุกข์ไม่สบายใจมีคนคอย support จิตใจด้วยซ้ำไปนะเราไพ่ขึ้นข้างๆขึ้นเป็น Temperance เนี่ยนะบ่งบอกเรื่องของการรักษาใจนะประคับประคองความรักมีความรักที่ดีมีความรักที่เจอเอ่อมีแต่ความสุขถึงแม้ว่าจะผ่านความทุกข์อะไรมาก็ตามเนี่ยมันจะมีแต่ความเข้าใจนั้นคนมีคู่เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีเป็นเหมือนบุญภาวาสนาทรงเป็นเหมือนคู่รักที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นคู่รักที่รักกันยืนยาวรักกันยืนนานนะครับ ต่อมาอันดับที่สองนะครับสำหรับในเดือนธันวาคมนี้นะได้แก่การงานนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยการงานมีความโดดเด่นนะครับในตำแหน่งของกัมมะนะครับ ตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือเหรียญนะคือด้วยความหมายของอัศวินถือเหรียญคือคือความมั่นคงนะคือความมั่นคงในเรื่องของงานคือความมั่นคงในเรื่องของความคิด สำหรับคนที่กำลังหางานเนี่ยอืมช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณชัดเจนในตัวเองมากขึ้นว่าคุณจะ ทำงานอะไรทำงานแบบไหนทำงานอะไรเราได้เรารุ่งนะแล้วรวมไปถึงคุณเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ่อให้โอกาสกับตัวคุณเพียงแค่คุณเนี่ยมี การแสดงความรู้ความสามารถหรือแสดงศักยภาพเนี่ยให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจเนี่ยเออจะเกิดความสำเร็จนะรวมไปถึงคนที่ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นราชการธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ด้วยความที่ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความมั่นคงคุณมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับในเรื่องงานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น จะคิดจะทำอะไรเนี่ยเออมันมันผิดพลาดได้ยากเหมือนกันเพราะคุณค่อนข้างมีความ เอ่อในเรื่องของความรับผิดชอบไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยนะเออบ่งบอกในเรื่องของ คนรอบข้างนะคนใกล้ตัวนะครับเอ่อมีการเอ่อมีงานมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาให้ได้ท้าทายให้ได้เอ่อลงมือทำอย่างเต็มที่นะครับซึ่งในตำแหน่งของสหัชชะเนี่ยไพ่ขึ้นแปดเหรียญเนี่ยคือคนรอบข้างดีนะเพื่อนร่วมงานดีคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนต่างๆหรือลงมือลงแรงร่วมกันนะนะถ้าถามถึงในเรื่องของเอ่อ ลูกน้องนะลูกน้องดีไหมนะครับเออลูกน้องดีนะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยลูกน้องอยู่ในโอวาทนะคอยเชื่อฟังนะช่วยเหลือทุกๆอย่างที่คุณทำและมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานและในช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเนี่ยเออมีความปังนะมีความสำเร็จที่ดีด้วยหรือรวมไปถึงเนี่ยยิ่งหากคุณศรัทธาเกี่ยวกับพระพรหมเนี่ยเออไปขอพระพรหมก็ได้เพราะ การที่คุณจะมีอำนาจนะพูดอะไรเนี่ยให้ลูกน้องเชื่อพูดอะไรให้ลูกน้องรับฟังมากยิ่งขึ้นนะเหมือนเราได้รับพลังงานที่ ได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยหนุนนำเพื่อจะสามารถ สรรสร้างหรือว่า ได้รับความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยมันจะส่งเสริมที่มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาอันดับที่สามนะครับได้แก่การเงินเออการเงินก็มีความโดดเด่นเหมือนกันนะเพราะว่างานดีเงินจะดีเอองานงานดีเงินดีเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าในตำแหน่งของกระดุมพระเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบนะครับราชินีถือดาบเนี่ยคือความตรงไปตรงมานะคือคุณมีความเป๊ะมากเป๊ะในการเอ่อ เก็บเงินเก็บทองในช่วงนี้มีเรื่องของความคิดเนี่ยตำแหน่งตัวตนตัวคุณเนี่ยมีความคิดที่จะเออจริงๆเรื่องความอยากได้อยากมีอยากเป็นมีอยู่แล้วนะเรื่องของการอยากจ่ายอยากซื้ออยากใช้เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่ไม่มีมีนะแต่คุณสามารถคุมได้นี่ไปขึ้นราศีถือดาบคือคุณสามารถคุมได้นะในเรื่องของการเงินที่มันเริ่มไม่จะรั่วก็ก็คุมได้หรือมันเหมือนกับมีหนี้สินค้ำคอเออมันต้องมีเรื่องรายจ่ายที่ต้องใช้จ่ายหนี้สินก่อนต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นก่อนถึงแม้ว่าจะมีอยู่บ้างเรื่องของหนี้สินแต่คุณสามารถจัดการไปได้นะซึ่งไพ่ขึ้นเป็น แปดเหรียญเนี่ย บ่งบอกเลยนะว่าสิ่งที่คุณขยันทำงานนะมันก็จะได้เงินตามสิ่งที่คุณทำหรือคุณหาโอกาสดีๆในเรื่องของช่องทางการเงินต่างๆมันก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนั้นการเงินก็อยู่ที่คุณนะยิ่งทำนะครับก็ยิ่งได้ต่อมาอันดับที่สี่นะครับนั่นคือเรื่องของสุขภาพนะเออสุขภาพจริงๆสุขภาพเนี่ยไม่ได้เป็นร้ายแรงนะถึงแม้จะอยู่อันดับที่สี่ก็ตามเนี่ยเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของเอ่อการทำงานหนักอืมทำงานหนักมากไปนะอย่างเช่นไพ่ขึ้นเนี่ยเป็นแปดเหรียญเนี่ยทำงานหลังคดหลังแข็งใครที่ทำงานแบบใช้แรงกายเยอะๆอ่ะเออต้องเอ่อเดินทางบ่อยๆนะหรือจะต้องเอ่อไป หาลูกค้าหรือจะต้องไป เอ่อ ทำงานที่มันต้องแบกของ เออ ทำงานที่จะต้องเจอกับผู้คนนะ หรือทำงานที่จะต้องใช้การออกแบบด้วยใช้งานฝีมือต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันต้องมีการ balance นะครับในเรื่องของสุขภาพด้วย หากคุณใช้สุขภาพที่มันมากไปไปขึ้นแปดดาบไปแบบ เนี่ยมันเหนื่อยมันหนักกับตัวเองนะ เออ เราก็ระวังเรื่องของความเจ็บป่วยที่มาจากการที่ เอ่อ ทำงานหนักๆเกินไปทำลายสุขภาพตัวเองนะ แต่เรื่องของสุขภาพอื่นๆเนี่ยมันไม่ถึงขั้นจะเป็นหนัก แต่เป็นส่วนใหญ่จะคุณสร้างเองมากกว่า หรือทำให้เกิดสุขภาพที่ไม่ดีจากการกระทำของตัวคุณนั่นเองนะ ต้องระวังให้ดี สุดท้ายอันดับที่ห้านั่นก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น สี่เหรียญนะ แต่ในตำแหน่งของลาภะนะครับ โชคลาภในช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เออ มีเล็กๆน้อยๆ เพราะไพ่ขึ้นเป็นสี่เหรียญคือ เก็บสะสมเนอะสะสมบุญนะครับ นั้นมันโชคลาภเนี่ยถ้าหากคุณอยากจะเสริมเนี่ยนะไพ่ขึ้นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะไพ่ขึ้นเกี่ยวกับพลังงานของเทพเทวาเกี่ยวกับการสรรสร้างเทวเทพเทวาที่เกี่ยวกับในเรื่องของการปกปักรักษานะไม่ว่าคุณจะไปขอพระพรหมนะหรือขอท้าวเวสสุวรรณนะหรือเทพที่เกี่ยวข้องกับการรอบรู้นะความรู้หรือพระพิฆเนศนะก็จะช่วยหนุนนำให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวคุณเนี่ยอืมหากคุณอยากจะเสริมโชคลาภเนี่ยท่านจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นควบคุม ไพ่ขึ้นเป็นดึงดูด ไพ่ขึ้นเป็นดื้อรั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านบอกเลยนะว่า ให้คุณเนี่ยไปหาท่านนะอย่างเช่นนะอันนี้ยกตัวอย่างนะคุณจะศรัทธาองค์ไหนหรือว่าเทพองค์ใดที่เกี่ยวข้องกับการ ความรอบรู้นะการสรรสร้างนะครับหรือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเนี่ยอยากให้คุณนะไปหาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นดึงดูดนะให้ไปไหว้ท่านให้ไปขอพรกับท่านต้องไป ด้วยตัวเองนะไม่ใช่ว่าอยู่กับบ้านนะครับต้องไปนะไพ่ขึ้นว่าท่านจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภให้ดีนะครับและรวมไปถึงเรื่องอะไรที่อันนี้สำคัญมากๆคือเรื่องของการ อยู่ในศีลในธรรมนะอยู่ในศีลห้านะการให้ทานการรักษาศีลการสวดมนต์การนั่งสมาธิไปว่าอย่าดื้อรั้นเนี่ยคือการอยู่ในศีลในธรรมให้มีบุญกุศลนี่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวคุณด้วยไม่ใช่ว่าไปไหว้อย่างเดียวนะแต่เป็นการที่คุณเนี่ยต้อง สะสมหรือสร้างบารมีของตัวเองเพื่อจะเสริมโชคลาภให้เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับในเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็น สิ้นปีนะเออสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็ขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะกับชาวราศีมังกรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเออมีความสุขนะ อะไรที่ผ่านพ้นมาแล้วนะ อะไรที่เป็นความทุกข์ที่เรารู้สึกว่าเออมันเจอเรื่องหนักหนาสาหัสสากันในเดือนนี้ หรือว่าเจอเรื่องอะไรก็มาก็ปล่อยทิ้งไป เออปล่อยทิ้งฝากเอาไว้ในเดือนปีหกแปด เราไปเริ่มต้นใหม่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันนะ เจอแต่สิ่งดีนะ มีความร่ำรวยกันทุกคน ราศีมังกรมีความโชคดี แต่ต้องมาจากใจตัวคุณนะ รักษาศีลมีความสุข และ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดี เป็นพลังใจให้นะครับ